ไปแม่ ไปกลับบ้าน ไปเร็วๆ ไป ไปย่าง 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 หมอบลงเฮ็ดหยัง ไป เมือบ้าน ไปแล้วนี่ แล่นจัน แล่น ไปเลย กูสิส่งภาพนี่ให้อีมุกเบิ่ง ไปแม่ ปาดทิโธ หนีออกมานอกสาพุ้นแหม ไปแม่ ไปแม่ ไป ไปเลย กลับบ้านแล้วนี่เลย แล่น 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 แล้วสิพาลงไปพุ้น ไปยัง ขึ้นไป ขึ้นไป เออ ไปเล่นอยู่ทางท่งเจ้าของน่ะ คือพุ้นน่ะ แล่นลงไปพุ้นน่ะ ได้อยู่ ไปนาผู้อื่น ไป ไปพ้อหมานำกลางทาง บ่มีผู้ใดซอยมึงได้เด้อ ไป ไป ไปแม่ ขึ้น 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 ขึ้นไป กึ๊บ เอาดากขึ้น เออย่าง ดันดากขึ้น เออ ไป ย่าง